สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยเป็นจั่งใดหมานบ่ครูบา
ไว้หาปลาก็ได้ปานตัวเนาะ
ฮะ
หาปลาก็ได้ปานตัวเนาะ
เออว่าสิไปเก็บไว้กูเลยลืมซะ
บ่ได้เงินติ
ได้กันเอาไปขาย
ใส่เอาเปิดเบิ่งแหน่
อาหารยังมาที่มึง
เอาจานมาเทใส่แหน่
ว่าสิไปอัน
นี่แม่แซกเทใส่ถาดเบิ่งบ่ได้ตินี่
หาดทูบแม่พ่อนเพิ่น
หึ
หาดทูบแม่พ่อน
ติ
เออ
โอ้สองอ้ายน้องหาออกหาอยู่หากินพี่น้องหน้าฝน
ว่าหากินน้ำฝนตกเลย
อืม
ให้ฝนให้ฝนตกให้ฝนเปียกนะ
ยามมื้อแลงตาบ่ออกแสงตั่ว
บ่ได้กินปลาดิบเนาะ
ว่าติอ๋อออกหากินยามแลงเนาะเพิ่นว่า
นี่ล่ะมันคือเป็นเป้าเลย
ออกคันห่มนี่บ่ไปกั้ง
แม่น
โอ้ยมาเฮ็ดคือจั่งซุมไปหาหอยแท้ <laughs> สากคันห่มค่อยค่อยตอดไปแหม
เอากูพาไปเที่ยวทะเลซะไอ้เหี้ยจังซี่
เออ
ยังสู้ไปเที่ยวทะเลเลยมันบ่ได้อยู่ห่มเด้อกูเด้กูอยู่ห่ม มันลงรองแหอยู่พุ่น
มันก็บ่ย้านน้ำย้านในเนาะบักแซกก็ได้สมมันเป็นลูกน้ำเปล่าอยู่
โอ้ยมันเอามาพาดไปหยังก็นี่เนาะมันเปียกเอาไปพาดไปหันไหนมันนะ
หือเดี๋ยวเด้อพี่เดี๋ยวเด้อ
พาดไปหอนมันสิบวชแน่นอน
ใส่เบิ่งแหน่ได้ปลาหยังแหน่
ปลานะครับปลานะครับปลานะครับให้ไปอาบน้ำ
โอ้เขาเอิ้นปลาขาวบ่แซก
เออปลาขาวใส่ปลาขาวจี
ปลาขาวสร้อยปลาขาวจี
นั่น
โอ้มันตัวใหญ่อยู่
เนี่ยอยู่ปิ้งยิ้มพุ่นละเนาะ
อือสิปิ้งรึสิก้อยเท่านั้นล่ะ
อุ้ยหนาว
พี่น้องณตอนนี้อยู่ที่สำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินก็ฝนตกบ่หยุดบ่หย่อนเลยครับพี่น้องมื้อนี้น่าจะเป็นมื้อสุดท้ายนะครับผมเพราะว่าบวงสรวงไว้แล้วมาไว้แล้วก็สิโอเคขึ้นเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าก็สิได้ซ้อมแบบเต็มที่เต็มทางนะครับพี่น้องเราสิต้มรึสิปิ้งเกาะ
ปิ้งปิ้งปิ้ง
ติ
กลางมันหลาย
ปลาลิปลาเลี้ยงวันเกิดน้องชายว่าติ
อย่าว่ามีเค้กมีหยังให้เขาเขาดอก
อืมแนวอ้ายมันคนทุกข์คนยากก็เลยต้องไปอั่น
ถ้ามันคนจูคนยากก็ได้หาปลา
ก็เลยต้องมาหาปลาวันเกิดน้อง
ถูกต้อง
ป๊าดมันเป็นตาจูบแก้มว่าสิซาบซึ้งน้ำพระทัยแต่ว่า
ขาดขึ้นรถ
ปืดๆๆนี่พี่น้อง
เออ
สองอ้ายน้องบ่มีปลาคือหมู่มีแต่ใจเออบ่มีเค้กคือหมู่
ไป เออมันมีปากตัวนี้จ้ะ
บ่อ้ายบ่มีเค้กคือหมู่แหมก็เลยว่าหาเฮ็ดด้วยใจ
เออ
สิย่างปลาแล้วเอาเทียนจุดด้วยใจ
ว่า
เนี่ยพี่น้องโอ้ย
มันมีทานนี่แต่ไปหาทานเลยกันดิ
ฝนตกปานนี้สิได้ทานใส่แล้วพี่คือบ่ย่างใส่แก๊สโลดเป็นหยังฮึ
อ่าใช้แก้มันสิแซ่บเพื่อหาเนาะ
ลองเบิ่งแบบใหม่สูตรต้นตำรับใหม่ ปลายังสดๆใหม่ๆเลยครับพี่น้อง
บ่แม่นนั่นบ่แม่นนั่นกี้ปลาเส้น พงแตงแก่เนาะไปกี้แก่จังได๋บ่กี้ก็สร้างมาเนาะ เห็นแต่เขาเจ้ากี้อันเส้นพงแตงแก่คนเท่านี้
ติ
เออปลาปิ้งปลากี้เขาเจ้าเตรียมน้ำใจท่งหนาหัวท่งแตงแก่ไหม
ก็คือว่าอยากให้มันแล้วไวว่าซั่นไปบ่อยากไปนั่งปิ้งโดน
อย่าให้แล้วไว้เลยปิ้งแก๊สเอามัน ตีขึ้นมาไปกินจังคิวว่าซั่นเสียงจมกันเนาะ
อืม เออ เจ้าของวันเกิดทันได้รู้ตัวเดะอยู่นี่นอนหลับสลบไสลอยู่ บ่รู้ว่าอ้ายไปอั่นหาปลาหาซูมาไว้ท่าใส่วันเกิด เอาพี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเราจั่งพ้อบรรยากาศใหม่